โอ้ย บุญเอ้ย บุญ บุญครูทองใส ทับถนน เสี่ยวหักเมิดนาทีนี้ ดวงเสมาฮอดวาง ดวงวิญญาณลอยจากแล้วไปสู่วังสัน โอ้ สู่สวรรค์ แสนลำพัน แสนอาลัย โอ้ยน้อ โอ้ย โอ้ย มาบัดนี้นมัสการกราบก้อนเจ้าคุณทานทั้งหลวงตา พระเถรานุเถระพร้อมพระเถรแน่น้อย กับเสตาพระเขาไข่ที่ทรงศีลจดจ่อ กราบขมานั้นแม่พ่อ เมิดสู่คนสู่นาผู้มาร่วมส่งสการ การออกการมื้อนี้ท่านบำเพ็ญแด่การกุศล ฌาปนกิจศพ คุณพ่อครูทองใส ทับถนนเฮาไปแล้ว บาดนี้โพธิ์ไชยแก้วของลูกหลานได้สนห่ม บาดนี้โพธิ์ไชยแก้วของลูกศิษย์ได้สนห่ม พ่อครูทองใสเปรียบคือโพธิ์ใหญ่ล้นที่ขาวแก้วถูกเลยล้าน ลูกหลานเอ๋ย เจตนาแล้วมื้อนี้มื้อเพ็ญสันหนึ่ง แล้วแม่ป้าของคนภาคอีสานสูง พ่อครูทองใส ทับถนนของเฮาเพิ่นจากไกลลาแล้ว ในคราวนี้มีทั้งศิษย์หัวแก้ว ศิษย์หัวแหวนได้ยินข่าว แต่ยาวยาว บีบอาลัยส่งเข้ามาห้องเจ้าดอกนั้นงาม เห็นกันบัดสุนาศิษย์น้อยใหญ่นั้นมาหมด มาแสดงความอาลัย มาแสดงความเสียใจนำพ่อครูเด้อทองใสทาน มาจากหลายจังหวัดนั้น มาอาลัยพระครูทานสาเจ้า สาเจ้า มาทั่วเสรทิศบ้านลาวล้นอังสู่คืน พ่อครูทองใส ทับถนนพ่อหักไว้บ่ฟื้น พ่อไปยาบ่มีกลับแล้ว พ่อทองใสหลับไปวัน ตื่นขึ้นมาบ่มีใด ปิดตำนานไปแล้ว เหลือเสียงพิณนั้นยังอยู่ เศร้าเจ้า เศร้าเจ้า ดีดยามใดไผกะฮู้เสียงพิณเจ้าอีพ่อใส บุญบ้านใดนั้นพี่น้องได้ไปแห่งานแสดง มักแฮงหลายเสียงพิณอีพ่อครูทองใสเจ้า ลายลำเพลิน ลายลำเติง ลายผู้ไทย ลายตั้งหลาย ลายลำลอง โอ้ย โอ้ย ลายปูประหลาดนั้นพี่น้องเสียงดังก้องอยู่ใส่หู ส่วนรางวัลเกียรติบัตร ส่วนรางวัลเกียรติคุณบอกให้ฮู้ เชิดชูแห่งดอกความดี จากทุกๆสถาบันได้รับมารางวัลเยี่ยม พ่อกับแม่เฮา โอ้ย โอ้ย ราชทานมาให้ จากเหนือหัวกองพระไตรฟ้า จากสมเด็จพระโนฟ้าส่งมาให้ราชทาน ยกตัวอย่างรางวัลมรดกอีสาน มีระฆังพร้อมพำ ครูภูมิปัญญาไทยทุนแล้ว พ่อทองใสทับถนนได้รับมาละเมิดแล้ว จากมหาวิทยาลัยของ มข.พุ้นเด้อแก้ว หลายสถาบันมอบให้เพิ่นเศร้าเจ้า คนความงามความดี สอนพิณให้ลูกเต้าสืบสานไว้ให้อยู่นาน ในมื้อนี้ก็ทำสิ่งบุญเพิ่นบ่มีเห็น พ่อครูทองใสเป็นโครงเงิน พ่อครูทองใสเป็นโครงทอง ดอกคงดีกว่ากัน เขาเป็นคนเมายังเที่ยวหลังคาเลี้ยงลูกใหญ่ ศิษย์ทุกคนเต็มมงโพ ศิษย์ทุกคนเต็มมวงใส เลี้ยงหัวหลานลูกเต้าให้เป็นเฒ่าก็พองาม ลูกสามคนเมื่อพ่อสร้างได้เลี้ยงต่อจนสำเร็จ ได้มีการงานเฮ็ดลูกสู่คนกระสมดาม ประดุจดังเมืองน้ำใสน้ำแดงนั้นป่าแก้ว โอ้ย ทองใสเอ๋ย แสนต่อใจแอน แสนหูผู้สู่แดง การเวลาได้ผ่านแล้ว ลูกก็ใหญ่ทันกัน หกพ่อทองพ่อใส พ่อใหญ่ทองใสเจ้า ถึงปัจจุบันไว้เฒ่าก็หดหายกายแก่ โรคสลากก็มีแน่ โรคความดัน โรคเบาหวานเด้อแม่ บาดที่ข้าฮอดมือมาแล้วก็แม่นไป ไปวางวันที่ 20 นี้ได้ไปอย่างบ่มีกลับ ทองใสเอ๋ย หลับไปเลย ตื่นขึ้นมาบ่มีได้ พอทองใสหลับไปแล้ว ไปบ่กลับ หลับบ่ตื่น ฟื้นบ่มีหนีบ่พ้น เฮาเอิ้นดอกว่าตาย พ่อทองใสเอ๋ย ไปจากน้องจากอ้าย ไปจากลูกศิษย์ลูกหา ไปจากน้องจากอ้าย จากซุมลูกหลานเหลน จากพระสงฆ์องค์เณร จากมวลชาวบ้าน ไผกาอะไรเจ้า เบิดสุคนเจียงอ้อยหอย ทองใสเอ๋ย ลูกหลานศิษย์เจ้าให้ยังย้อยอะไรกันก้อนน้ำตา บัดนี้ละแลป้าเห็นแต่เรื่องรูปร่างวิญญาณห่างไกลหนี ดวงชีวิญญาณเหินสิห่างไกลดอกไม้กวาง ไปสู่สวงสวรรค์ฟ้าเสหาดังเหิน ทองใสเอ๋ย โตเมื่อบุญก่อสร้างพอเพียงนี้จงไว้ล้าง สาธุเด้อ สาธุ สาธุ ให้วิญญาณพ่อครูทองใสให้ได้ขึ้นฝันฟ้าไปบ่อนแดนสงบ สัมปรายภพบ่อนดาวดึงส์สัน ไปสวรรค์สะเดินเพื่อนบ่อนโตนั้นหมายใส่ นกยามากายาได้สิมาห้องเป็นสัวแซว ไปสู่ปรโลกแล้วอย่าได้ห่วงทางหลัง ลูกหลานเหลนศิษย์โตยังทั้งหมดสิบันกันบ่เพมาง บุญเจ้าเคยสมสร้างยังเอาไว้แด่ ให้ไปยอมฮับแท้บุญเจ้าบ่อนกระทำ ดวงวิญญาณโต คันไปตกอยู่กรรม บ่อนตกทุกข์ให้พ้นทุกข์เด้อทองใสเอ๋ย ตกบ่อนสุขให้มีสุขสิเติมเติมเสริมสอน คันแม่นตกผู้นอน ให้นอนเย็นอยู่สวงสวง ตกบ่อนรวยเด้อชาติหน้าเด้อเจ้าบักเสี่ยวใส เงินเป็นชาติหน้านั้นอันเพิ่นว่ามีจริง ลูกผู้หญิงทั้งชาย ผู้สุขคนเด้อสิไปพ้อ ชาติสิมาภายหน้าจะกลับมาเป็นพ่อเขาใหม่ ของลูกลูกเต้าเต้าของเจ้าดังเคย ชาติสิมาเขาเอ๋ย อย่าลำบากคือหลัง เป็นคนมีคนดังสินั่งกองเงินล้าน ดวงวิญญาณของเจ้าสิลอยเมือนั้นแวงแวง หาบห่อเงิน หาบห่อทอง ของพ่อแบ่งเอาบุญสร้างอยู่ต่าวเมือง ในมื้อนี้มีหมู่ซุมหมู่เสือได้มาส่งสการหลาย ราชการทั้งหลาย ของคนดอกชาวบ้าน ศิษย์กำนันหลายท่าน ทั้งกำนันพร้อมผู้ใหญ่ ประชุมเพลิงส่งให้ เพียงพร้อมดอกหมู่ฝูง มีทั้งลุงและป้า สมลูกหลานเหลน มีพระสงฆ์องค์เณร ส่งของเมือฟ้า มัจจกาถึงเจ้าบังสกุลอารมณ์ขาดกุศลาสวดให้ไปถึงเจ้าอีพ่อใส สาธุเด้อ ให้วิญญาณโตนั้นได้ขึ้นไปสู่สุคติพุ้นแล้ว สัมปนายภพดังมโนปองไว้ ไปเที่ยวทางคนละเส้นดวงตะเวนคนละหน่วย สาธุ สาธุ ให้วิญญาณเสี่ยวทองใสนั้นอวย ขึ้นเมือเมืองสันฟ้าสวรรค์พุ้นสู่วิมาน ในโอกาสมื้อนี้ขอขอบคุณท่านประธานใหญ่ในพิธี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด การกันติงาน ฝ่ายประธานในวันนี้ มีหลายคนหลายท่าน ทั้ง สจ. สส. ตัวตลกข่อยไปไสล่ะ ใหญ่หน้ายาน พร้อมลุงฟ้ากุลาชัย หมอโมหัน หมอฟัน หมอแข้ว ตลอด อาวแท็กซี่ อาวเสยอยู่ไส เอาขอขอบคุณทุกท่านเท่านี้ที่ผ่านมา ขอขอบคุณลูกหลานผู้สืบทอดศิลปะของพ่อใหญ่ทองใสเฮา กราบขอบคุณเด้อเจ้า กราบขอบคุณเด้อท่านกำนันของผู้ใหญ่ ผู้ที่มาแต่ไกล ผู้ที่มาแต่ไกล สส. ท่านกำนันแม่ นับตั้งแต่มื้อนี้ให้พ่อแม่มีความสุข หายจากโรคาทุกข์โรคภัยอย่ามาต้อง โรคสมองอัลไซเมอร์อย่ามีเด้อ พระคุณท่าน โรคความดันและเบาหวาน ทั้งโรคแปดโรคเก้า พระคุณเจ้าอย่าได้มี โรคโควิด-19 นี้ให้หายห่างจากนี้ อย่าได้มีมาติดหมู่เฮาสังวาน อายุนั้นให้เกินร้อยเบิดสุขคนเกียงอ้อยหอยนาง สาธุ สาธุ ทุกทุกคน มาตะบนตะไกล มาส่งสการพ่อครูทองใส ให้ทุกคนอายุยืนเด้อเกินกว่าร้อยคนเด้อเจ้า ผู้สู่คนของมันทา โอ้ย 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 เสี่ยวมุ่ง เสี่ยวซี่ เสี่ยวซี่นี่แม่น ป.ฉลาดน้อย เสี่ยวมูลนี่แม่นทองใสทับถนน บ้านหนองกินเพลหรือบ้านท่ากกไฮ ข้ามไปนี่ก็บ้านจานตะโนน ไปฮอดหั้นก็ดงบังหนองบ่อ บ้านผู้ข้า เสี่ยวเอ้ย โตไปเด้อเสี่ยว เฮาบ่ไปดอก บ่หามึง หาบเบาหวานจากหมู่ไปนำแน่ นี่ก็เบาหวานใหญ่ นี่ก็เบาหวานใหญ่ ผู้นี้บ่มีนี่ ทางหลังมี เดี๋ยวครับ ทางหลังมีเนาะ นั่นทางหลังผู้นี้ละ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพระ นำกัน อย่าบังหน้าอาจารย์ เป็นเบาหวานนำกันล่ะ จ่อยก็เป็นได้ แต่ผู้นี้บ่จ่อย เอา มื้อนี้พ่อบ่มีหยัง พ่อมีความชื่นชมกับลูก ลูกทุกคนที่มาอาลัย บ่ว่าจะอาลัยหมอพิณทั้งหมดนะครับ เป็นลูกของพ่อทองใสก็เท่ากับเป็นลูกของพ่อ มื้อนี้ก็ขอบคุณหมอโมหัน หมอฟัน หมอแข้ว บ่ออกมายืนนำพ่อเลย ขอขอบคุณเมียเจ้าของนำ บ่ออกมายืนนำผัวเลย ขอขอบคุณลูกหลาน ขอขอบคุณอาจารย์อาคม เมื่อยมาแต่มื้อแรกนะครับ อาคมทับถนน พี่น้องมาจากเมืองเพียน มาใกล้ๆ พ่อลูก จำหน้าพ่อไว้เด้อ คันเบาหวานขึ้นนี่จำหน้ากันบ่ได้เด้อ แล้วก็สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลยลูก นี่คือผู้รู้จักพระคุณของครูที่ให้ศิลปะของพวกเรา ให้ลูกสืบสานจรรโลงศิลปะลายพิณลายแคน ลายพิณของพ่อทองใส เมื่อกี้นี้หมอดาวบรรดง
หมอบรรดงครับ
หมอบรรดง โอ้ หมอดาวพะนะ ลืมไปอีกแล้ว
ครับ
หมอดาวบรรดงนะครับ คนที่ให้ลายพิณปูปลาหลานี่ซึ่งเป็นน้าบ่าวพ่อปอเด้อ
ครับ
ชื่อเพิ่นชื่อว่าสัน
ครับ
สันจันทร์พ่วง คนบ้านหนองบ่อ บ้านผมเป็นน้าบ่าว นาอยู่คุยเสียกนี่ นาอยู่คุยเสียก ทองใสนี่ไปใส่เบ็ด ไปเห็นเพิ่นดีดพิณก็เลยไปเฮียนเอาพิณ ตอนเสียชีวิตพ่อสันนี่เป็นเสียชีวิตอยู่บ้านโนนสัง อำเภอกันทรารมย์ เป็นน้าบ่าวของพ่อใหญ่ปอฉลาดน้อยนะครับ ตอนนี้สิถ่ายรูปกับลูกกับหลาน เพื่อเอาไปเป็น เอาให้ลูกอยู่ มาหลายคน
ครับ เรียนเชิญคณะศิลปินแห่งชาติได้ร่วมบันทึกภาพกับคณะลูกหลานครับ
เดี๋ยวเมื่อนำเด้อ
ก่อนที่ลูกหลานจะทำการแสดงในชุดต่อไปนะครับ
ครับ มา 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 ลุงฟ้ากุลาชัย คุณแม่ลุงฟ้ามา คุณแม่นกน้อยอยู่ไสเนาะ แม่มุกดา มาหาพ่อแม่ หาเธอพ่อเป็นวินเบาหวานขึ้น ขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรา ท่านผู้แทนลูกสาว ท่านนายกการกันติลันนะครับ หลงอ้ายหลงซ้ายให้ได้ว่าหั่น ว่าไฟผมไหม้สุดไปแล้ว ผมเองครับ ว่าแต่อย่าหลงพ่อนะครับ กับหลงผู้แทนเฮา ผู้แทนใหญ่ ผู้แทนน้อยนะครับ ขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณอาจารย์ทรงศักดิ์ ปทุมศิลป์ อันนี้ก็น้องชายมาจาก ผู้เขียนกลอนให้พ่อใหญ่ปอ
ยืนนำหมู่เนี่ย
แปะ
แล้วเธอบนรถครับ
ติ่งทองนะครับ อาจารย์โชตินะครับ สิงห์มาคำ อาจารย์ด็อกเตอร์โสโชค
ท่านประธานในพิธีให้เกียรติร่วมบันทึกภาพด้วยนะครับ เป็นประวัติการณ์ด้วยนะครับ อ๋อ เป็นภาพที่หาได้ยากจริงๆ ครับ
นี่ก็หมอลำมาจากร้อยเอ็ด
ขอบพระคุณครับ
มาลูกมา
ครับ เรียนเชิญบันทึกภาพ ถือว่าเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์นะครับ ที่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ได้มาร่วมบันทึกภาพร่วมกันนะครับ ก่อนที่จะคณะลูกหลานของอาจารย์ คณะลูกศิษย์นะฮะ ของอาจารย์ทองใส ทับถนน จะได้บรรเลงส่งดวงวิญญาณของอาจารย์ทองใส ทับถนนครับ กตัญญูกตเวที นิมิตตังสาธุรูปนัง นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตานะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งความกตัญญูที่คณะลูกศิษย์นะครับ ได้แสดงต่ออาจารย์ทองใส ทับถนนครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ และอาการต่อ รายการแสดงต่อไปครับ อาจารย์อาคมและคณะลูกศิษย์ของอาจารย์ทองใส ทับถนน จะได้ร่วมบรรเลงส่งดวงวิญญาณของอาจารย์ทองใส ทับถนนครับ